เอาไปได้แล้ว อยู่ในนี่แม่อยู่ในนี่ มันมีชุดขาวนะไม่ใช่ชุดขาวๆเลย ให้ดูตามหาทุกอย่าง
เตือนขึ้นแล้วคือเป็นผู้
ปวดหัวหลายนี่ ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับที่มาส่ง
อ่าครับผม
เมื่อ เลิกแล้วนะครับ โอ้ยเป็นสนามบินนี่อย่างเนาะนี่เนาะ
เอาสุวรรณภูมิลูก
สุวรรณโอ้สนามบินใหญ่เลย
เอาสนาม ทุกเกือบแทบทุก5
สุวรรณภูมิ
นาทีจะมีเครื่องลงตลอด
เนี่ยก็พอ
ทุก5 นาทีครับ
เครื่องบินจะขึ้น
ลงตลอดครับ5 นาทีแม่นสนามบินใหญ่นะเออแม่น
ลงแล้วก็ ลงแล้วก็ขึ้น
ลงตลอด
พี่น้องแถวนี้เพิ่นก็อาจจะสิ้นอาจจะนอนหลับอยู่ดอกเนาะ
แม่น
พอวัดแล้วไปเสร็จแล้วเนาะ
เอารถเราจอดอยู่ไส รถจอดบ่อยู่ใกล้กันรถจอดไสแหน่บุนี่
แต่
ไปนำหาประวัติ
จะไปไหม
ถ้าไปพี่ก็จะไม่ได้กินข้าวขาหมู
ก็ไปก็ไปเถอะ
ไปนะป้าสุโกจะแล้วไง
มันไม่ได้ไป
อ้าวอ้าว
ทุกวันมันไม่ได้เนี่ย
อาได้มาเลย
เป็นเพื่อนพ่อวัดด้วยเนาะ เดี๋ยว วัดพ่อวัดเสร็จ
อันนี้ก็จะได้กินหลังจากกลับมาจากกินน้ำก็จะได้กินข้าวขาหมูต่อ
ก็ดีแล้ว ฟ้าอุ้ยข่าวจัง
ทาอันนั้น
ฮะ
ลงผิว
หรอลงข้างในเลยเหรอ
ก็ลงเลยทาเพราะว่าที่ใส่ผิวที่ไม่ได้ใส่
ที่คือ รู้ไหมเนาะว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมต้องมายืนซึม ครับ ไปครับไปครับ พ่อว่าจะต้องสร้างใจแล้วก็ส่งมาให้พวกผม เนี่ย
พระเอกมาหน้านี่ กับมึงเงานี่บ่ให้ร่วมพวงมาลัยเด้ แต่เอาเงินติดอาหาร
เนี่ยกับประวัติ
ไป20ว่าแพ้
โอเคโอเคพอจะแจ้งผม
แรงบอก
อ๋อเดี๋ยวผมแจ้งมาก
แต่คือเขาบ่น่าพวงมาลัยเด้ แต่กันนะ เราแพ้ผู้เดียว แพ้ไปหูบ่ ไอ้พวกเนี่ย
คันบ่มีมาอะไร คันบ่มีมาอะไรพวกไปอ่ะนี่ที่ตัวกันขนาดกัน
ไม่กันเลยตัว
รู้ไหมเนาะว่าแฟนเขา
เพิ่นก็ถ่ายคลิปเพิ่นคือกันพี่น้องครับผม
ก็เริ่มเต็มมันโทรศัพท์มันตัดไปไหมครับ ไปอย่างนั้นไปอย่างนี้
เตรียมกันลบเอารูปภาพ สรุปแล้วไปกินตีน้อย
ไปกินตีหน่อยก็ไอวัดวันนี้
อ๋อ
ฮะ ไอแค่ไปกินไอแค่ก็ต้องถ่ายที่รถ ไปบ่ ออกมาแล้วเวลาไอวัดกัน สวัสดีนะ ขอบคุณกำลังใจนะ รู้ไหมเนาะว่าแฟนเขาที่เจ้านั้นลืม ไอ้แค่ตั้งอันมันจะเห็นไปอย่างนี้
ไปบ่ลูก ไปลูกไปไปโชคดีไป
ขอบคุณ
โอเค เดินทางปลอดภัย เอ้า <laughs> บ่ได้พ้อกัน แม่นบ่ ไปแล้ววะนางเอก เอา ส่งมานะ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เอา ก็สิไปกินตีน้อยครับ พอวัดกันโทรกันคุยกัน
วันนี้เด็กติดจ้าบาทเลยเสียใจหลายๆคนอื่นก็ได้เป็นพัน
300ด้วย
<laughs> ลูกสาวบน เป็นเรื่องของธรรมดาเนาะครับอ๋อเอา ผู้ใดหน่อยผู้ใดหลายผู้ดวงดี นี่แม่นรถนางเอกออกไปแล้วครับรถพวัดพุ่น ฟอร์จูเนอร์สีขาว รถตู้อุ๋งอิ๋งยังอยู่อยู่ เอาพี่น้องครับคลิปส่งน้องมานะครับ ขออนุญาต ลง จบคลิปไปแค่นี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ